คลิปนี้ญามารีวิววิธีการติดตั้งและวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันหมอชนะค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มจากการดาวน์โหลดแอปหมอชนะจาก Play Store กันก่อนนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้แอปหมอชนะขึ้นแนะนำอยู่แถวบนสุดใกล้กันกับแอปไทยชนะ ซึ่งทั้ง2แอปเป็นแอปหน่วยงานราชการทั้ง2แอปค่ะ ซึ่งถ้าอยากให้ชัวร์จะพิมพ์ค้นหาคำว่าหมอชนะอีกรอบก็ได้ค่ะ ก็กดค้นหาไป ก็จะขึ้นมาเป็นแอปหมอชนะ เราก็กดติดตั้งได้เลยนะคะ แอปนี้มีการตรวจสอบแล้วนะคะว่าไม่ใช่แอปสแปมหรือแอปขยะ จึงไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะมีคนเอาเบอร์โทรหรือว่าข้อมูลต่างๆของเราไปขาย เพราะเป็นแอปที่เก็บไว้เฉพาะเครื่องเราเท่านั้น ไม่ได้เก็บไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ค่ะ ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วมาเปิดใช้งานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็เข้ามาที่หน้าแอปหมอชนะแล้วนะคะ หมอชนะร่วมโหลดร่วมใช้ร่วมใจพิชิตโควิด-19 ก็จะมีปุ่มลงทะเบียน แล้วก็มีเป็นปุ่มให้เปลี่ยนภาษานะคะ ระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษก็แล้วแต่ใครสะดวกนะคะสำหรับวิธีการใช้งานก็ง่ายมาก เราก็มากดลงทะเบียนได้เลยนะคะ เปิดเข้ามาหน้าแรกก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับแอปหมอชนะ เป็นข้อตกลงแล้วก็เงื่อนไขก่อนการเริ่มต้นใช้งาน ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องกดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไข ซึ่งหากเราโอเคนะคะ ก็จะมีปุ่มให้กดยอมรับแล้วก็ปฏิเสธนะคะ ก็เลื่อนอ่านไปนะคะ แล้วก็กดยอมรับ แล้วเราก็ต้องอนุญาตให้ใช้กล้องถ่ายรูปตัวเองนะคะ ก็กดถ่ายรูปไป แล้วก็อนุญาตให้แอปหมอชนะถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอ เราก็กดอนุญาตไปนะคะ ในส่วนของภาพโปรไฟล์ก็จะระบุไว้ว่าให้ถ่ายรูปหน้าตรงเห็นหน้าชัดเจนนะคะ สามารถกดถ่ายใหม่ได้นะคะ เราก็กดถัดไป ถัดมานะคะ แอปหมอชนะก็จะขอสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลนะคะ เพื่อให้หมอประเมินความเสี่ยงของเรา โดยที่เราอนุญาตให้แอปหมอชนะเข้าถึงข้อมูล รวมถึง location หรือว่าตำแหน่งที่เราอยู่ โดยเฉพาะตอนที่เราเดินทางไปยังที่ต่างๆนะคะ ก็กดอนุญาตให้เข้าถึง ก็จะมีให้เลือกว่าจะอนุญาตตลอด หรือจะอนุญาตขณะที่มีการใช้แอปเท่านั้น ตรงนี้แอปหมอชนะก็จะขอสิทธิ์เข้าถึงบลูทูธด้วยนะคะ ซึ่งในแอปอื่นๆ ส่วนใหญ่เนี่ยจะขอเข้าถึงแค่ตำแหน่งที่ตั้งนะคะ แต่ว่าแอปนี้คือขอเข้าถึงบลูทูธด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาก็คือแจ้งไว้นะคะว่าใช้พลังงานต่ำเอาไว้สแกนคนใกล้ตัว เพื่อจะได้แจ้งเตือนทันที หากเราไปใกล้ชิดกับคนที่มีความเสี่ยงนะคะ เราก็กดอนุญาตให้เข้าถึง เราก็กดอนุญาตนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นปุ่มให้เราเลือกเปิดการแจ้งเตือนทันทีที่เราใกล้ชิดกับคนที่มีความเสี่ยงนะคะ ก็กดเปิดใช้งาน หลังจากที่เรากดยืนยันต่างๆ แล้วก็กดเปิดแจ้งเตือนนะคะ เราก็กดเริ่มประเมินนะคะ เพื่อให้รู้สถานะของคนใกล้ชิดข้อปฏิบัติ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้าแบบสอบถามตามในภาพนะคะ ซึ่งตรงนี้เราไม่ต้องกังวลกับคำถามต่างๆในแอปนะคะ ก็ตอบไปได้เลยตามความเป็นจริงนะคะ เขาก็จะมีคำถามแรกนะคะว่า คุณมีอาการดังต่อไปนี้หรือไม่นะคะ ก็คือมีไข้สูง 37.5 องศาขึ้นไปหรือไม่ อันนี้เราสามารถขอวัดตามจุดคัดกรองต่างๆได้นะคะ มีอาการไอไหม เจ็บคอไหม เหนื่อยหอบผิดปกติไหม อาเจียนไหม ถ้าไม่มีอาการข้างต้นก็เลือกไม่มีอาการนะคะ กดถัดไปค่ะ ได้เดินทางไปต่างประเทศในช่วง 14 วันก่อนหรือไม่ จะมีให้เลือกไปไม่ไปนะคะ ได้อยู่ใกล้ชิดกับคนที่มีความเสี่ยงในช่วง 14 วันก่อนหรือไม่ ก็จะมีผู้ใกล้ชิดป่วยเป็นไข้หวัดพร้อมกันมากกว่า 5 คน มีคนในบ้านเดินทางไปต่างประเทศ อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นโควิด-19 คือใกล้กันมากกว่า 1 เมตร นานเกิน 5 นาที หรือไม่มีประวัติข้างต้น ก็กดถัดไป คุณประกอบอาชีพที่ใกล้ชิดกับชาวต่างชาติหรือไม่ เราก็เลือกไปนะคะ หลังจากที่เราตอบแบบสอบถามในแอปหมอชนะนะคะ ก็จะได้รับผลประเมินกลับมานะคะ อย่างกรณีของญาก็คือความเสี่ยงต่ำมากนะคะ แอปหมอชนะก็จะให้เป็น QR code ไว้สำหรับตรวจสอบความเสี่ยงนะคะ ซึ่งก็จะมีเป็นสีเขียวคือต่ำมาก สีเหลืองคือต่ำ สีส้มคือปานกลาง และสีแดงคือความเสี่ยงสูงมาก ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถกดรับ QR code นะคะ แล้วก็เราสามารถกลับมาทำแบบประเมินตนเองอีกครั้งได้นะคะ ย้ำนะคะว่าไม่ต้องกังวลกับคำถามต่างๆในแอปนะคะ คนที่จะยืนยัน หรือเพิ่มข้อมูลให้ว่าเราเป็นโควิด-19 หรือเปลี่ยนเป็นระดับความเสี่ยงเป็นสีแดงคือสูงมากนั้นจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ผู้ที่รักษาเท่านั้นนะคะ ซึ่งตรงนั้นเราจะต้องผ่านกระบวนการตรวจแล้วก็ได้รับการรักษาจริงๆ ก็กดรับ QR code นะคะ เราก็จะได้ผลประเมินเป็นข้อมูลของเราเองนะคะ ซึ่งตรวจโดยแอปพลิเคชันหมอชนะเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2564 อย่างเงี้ยนะคะ เป็นอัปเดตล่าสุดตอนเวลา 23.17 กรณีที่เราเป็นสีแดง คนที่ติดต่อเราก็จะขึ้นเป็นสีเหลืองสีส้มตามลำดับ เพื่อแจ้งเตือนให้เขาระวังตัวเองมากขึ้น ให้ไปรับการตรวจรักษา เพราะเขาอยู่ในกลุ่มเสี่ยง หรือมีการใกล้ชิด มีการสัมผัสเราที่เป็นผู้ติดเชื้อ แต่เขาก็จะไม่รู้นะคะว่าเราเป็นสีแดง เพราะในแอปไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลของเราให้เขารู้ค่ะ โดยเราสามารถขยับระดับของเราจากสีเขียวไปเป็นสีเหลืองไปเป็นสีส้มเองได้ แต่จะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสีแดงได้ค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกตอนต้นนะคะว่าข้อมูลจะถูกเพิ่มได้นั้นน่ะ จะต้องเป็นข้อมูลที่ถูกเพิ่มโดยบุคลากรทางแพทย์ผู้รักษาเท่านั้นนะคะ และถ้าเรากดเปลี่ยนระดับหรือสีเองแล้ว ก็จะไม่สามารถลดระดับลดสีให้ต่ำกว่าที่เพิ่มขึ้นไปแล้วได้ จนกว่าจะได้รับการรักษาจากบุคลากรทางแพทย์ค่ะ เรามาสรุปข้อดีของแอปหมอชนะนะคะ ก็คือแอปนี้จะเป็นเหมือนสมุดบันทึกสำหรับบันทึกไทม์ไลน์การเดินทางต่างๆของเราค่ะสำคัญคือหากมีการเดินทางเราควรเปิด GPS และ Bluetooth เอาไว้ทุกครั้งนะคะ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ควรเปิด GPS และ Bluetooth ไว้ตลอดโดยเฉพาะเวลาเดินทางนั่นเองสำหรับหน้าสแกน QR Code จะไว้ใช้สำหรับสแกนในบางจุดที่ GPS เข้าไม่ถึง อย่างเช่น ใต้ตึกหรือว่าใต้อาคารนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของหน้าตั้งค่า ตรงนี้ก็จะมีเป็นรายละเอียดนโยบายความเป็นส่วนตัว สามารถดูได้อีกครั้ง ก็จะเป็นในส่วนของการประเมินอีกครั้ง แล้วก็จะเป็นการเปลี่ยนภาษา จะมีรายละเอียดเท่านี้นะคะ เรามาอัปเดตการทำงานของแอปหมอชนะกันนะคะ หลังจากที่ญาดาวน์โหลดแอปไปเมื่อคืนตอนช่วงประมาณ 5 ทุ่มในส่วนของวันนี้ แอปหมอชนะก็จะมีการแจ้งเตือนเป็นข้อความเข้ามานะคะ ว่าวันนี้เรามีความเสี่ยงหรือเปล่านะคะ ซึ่งวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าญายังไม่ได้ออกไปไหนนะคะ แอปก็จะยังไม่มีความคืบหน้าอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าหากเราเดินทางออกไปข้างนอก การทำงานของแอปเนี่ยจะเปลี่ยนไปอย่างไรนะคะ ไปกันค่ะ ซึ่งหากมีการเดินทาง เราจะต้องเปิดในส่วนของ Bluetooth แล้วก็ GPS ไว้นะคะ มาอัปเดตในส่วนของตลาดเตาถ่านในวันนี้นะคะ ในระหว่างที่เราเดินทางนะคะ เราจะไม่สามารถเข้าใช้แอปพลิเคชันแอปหมอชนะได้นะคะ แต่ว่าหลังจากที่เราถึงจุดหมายปลายทาง หรือว่าเราหยุดนิ่งแอปก็จะขึ้นแจ้งเตือนขึ้นมานะคะ เนี่ยนะคะที่เป็นตัว Android สีเขียวๆนะคะก็คลิกเข้าไปดู อัปเดตล่าสุดนะคะ ตอนนี้นะคะเวลา 12.55 นะคะ ก็คือยังเป็นความเสี่ยงต่ำมากอยู่นะคะ เราจะมาทดสอบหลักการทำงานของแอปหมอชนะอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เมื่อเที่ยงญาออกไปข้างนอก โดยที่เปิด GPS และ Bluetooth ไว้นะคะ แต่ไม่ได้เปิดอินเทอร์เน็ต ซึ่งระหว่างที่เดินทางจะไม่สามารถกดเข้าใช้แอปพลิเคชันได้ ทีนี้จะมาทดสอบอีกรอบว่า ถ้าหากเราออกเดินทาง โดยที่เราเปิดทั้ง GPS Bluetooth แล้วก็อินเทอร์เน็ตไว้ จะสามารถเข้าแอปได้หรือไม่ และแอปจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร
ข้อสรุปวิธีการใช้งานของแอปหมอชนะก็คือ เราต้องเปิดทั้ง GPS Bluetooth แล้วก็อินเทอร์เน็ตไว้ทุกครั้งนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เปิดอินเทอร์เน็ตไว้ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ ว่าไม่ได้อัปเดตเป็นเวลาเท่าไหร่นะคะ ตามจำนวนที่เราไม่ได้เปิดอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ แต่ว่าพอกดเปิดอินเทอร์เน็ตปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แอปก็จะอัปเดตอัตโนมัติทันทีที่เราเปิดอินเทอร์เน็ตก็คือยังมีความเสี่ยงต่ำมากอยู่นะคะ
ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ